ระบบประปาบาดาลที่ใช้แหล่งน้ำใต้ดินเป็นแหล่งน้ำดิบ เพื่อผลิตเป็นน้ำประปาสูบจ่ายไปยังชุมชน หรือหมู่บ้านต่างๆนั้น หลายพื้นที่อาจจะยังไม่มีระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำบาดาลก่อนส่งจ่ายไปถึงผู้รับบริการ ดังนั้นผู้ใช้น้ำบาดาลควรตรวจสอบคุณภาพน้ำก่อนว่ามีสารละลายใดเจือปนบ้าง เช่น หินปูน สนิม ความกร่อย เพื่อเลือกวิธีปรับปรุงคุณภาพน้ำ หรือเลือกใช้เครื่องกรองน้ำที่เหมาะสม ติดตั้งเพิ่มเติมภายในบ้าน การติดตั้งระบบกรองน้ำ ควรติดตั้งเครื่องกรองน้ำใช้ รองจากมิเตอร์น้ำประปา ก่อนเข้าถังเก็บภายในบ้าน เพื่อกรองน้ำทั้งหมดก่อนเข้าสู่ระบบน้ำประปาใช้ภายในบ้าน รวมไปถึงก่อนเข้าระบบกรองน้ำดื่มด้วย โดยการติดตั้งเครื่องกรอง ต้องคำนึงถึงผลต่อแรงดันของน้ำ ถังพักน้ำต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอ ก่อนจะถูกจ่ายออกตามจุดต่างๆ ด้วยปั๊มน้ำ การดูแลไส้กรองหรือสารกรองก็เป็นเรื่องสำคัญ จะต้องล้างทำความสะอาด หรือเปลี่ยนไส้กรองเป็นประจำ ป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และสิ่งสกปรก เพื่อสุขอนามัยที่ดีของสมาชิกทุกคนในครอบครัว